เอามิม
นี่คือการเอารังผึ้งนะครับ
เอาเลย มีไอ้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 กัดจัง
น้อยน้อยน้อย น้อยน้อยน้อย
มึงหลอกวะลองหลอกเป็นไง
เอ้ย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 ตก รังตกแล้วครับพี่น้อง พี่น้องรังตกแล้วครับ
ไอ้เหี้ยแม่งตามหัวไอ้
เอ้ยตั้งหัวมึงแหละ
มาจีเมียหน่อยอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้นี่นี่นายนายนาย
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ผมได้รังมิมแล้วครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ผมได้รังมิมแล้วครับ ผมได้รังมิมแล้วครับเย้
เอ๊ะ เอ๊ะ
เดี๋ยวมันแหลกันได้จะว่าเด็ก
เอ๊ะ ไปเอามากินสิบะคุยเอ้ย
ไม่
อ่ะกูจะเข้ามากูจะเข้ามา
หน่อยหน่อยหน่อย
กลัวอะไรวะ
มาอย่ากดแม่
โอ้ยโอ้ยมาตัดกู มาตัดกู
มานี่เลยสิมานี่เลยสิเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอย่ากวนโอ้ย
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
อย่ากวนโอ้ย
อย่ากดอย่ากดเลย
เฮ้ยอย่ากวนโอ้ยอย่ากวนโอ้ย
มาสิมีหน่อยหน่อย
บ้าเมงเดียว
อะไรอะไรอะไรเอาเต้น
ตั้งหัว
ว้ายมาอีแล้วจิ๊กจิ๊ก
เออเออเออซอยกูนี่
นี่คือบ้านตามองนะครับ
อยากกินปะแต่มีน้ำหวานของ
ไหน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 อร่อยไหมน่ารับประทานไหมไอ้หำนะครับ
กระกระกระ
เดี๋ยวแม่งอยู่ซื้อก่อน
ขนาดนั้น
นั่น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  นั่น เอาคำใหญ่ๆครับ
แซ่บเลย
โอ้แซ่บเลยก็ว่าสัน
มันแซ่บตัว
เอิ้น
มันบ่ได้หลังบ้านมันซื้อ
เงี้ยอะ
ได้มึงนะแซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดนานรับประทานบ่
อืมกินมันเดียวกูเมาเลย
ครับรู้คำโป่มากครับ
อืม
นะครับครับป้อนป้อน
เอาครับเอ้ยอร่อยมากครับ
นะครับป้อนกันนะฮะ
อ่าป้อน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 หน่อยครับป้อนหน่อยป้อนหน่อย
มีมากกูจะป้อน
เฮ้ยป้อนออกผักเนี่ย
โอ้โหน่าอร่อยน่าชัวร์นะครับบั่มเว้ยบัดเทียดึง
ป้อนออกผักเนี่ย
บอกกูบ่มัก
ครับ ป้อนครับ
คำโปมาก
เอาลอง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 คำใหญ่ๆดูครับ
เฮ้ยมีมีมากินห้างห้างปวก
เอาลองเบิ้งลองเบิ้ง
ห้ามอง
เฮ้ยคำสำคัญนี่ครับพี่น้องแมวเอ้ย
อ่ะมองมอง
นี่นะครับเป็นสูตร
มองนกมากินห้างปวกสิ
นี่แหละครับเป็นบ้านตะมองครับบ้านตะมอง อ้าวรถซีหายไปไหนครับพี่น้อง อันนี้เขากำลัง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงกาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาอยู่ครับเนี่ย โอ้ครับอันนี้เป็นไก่ไก่สมัย
อยุธยานะครับ
ครับพี่น้อง
สมัยอยุธพระเจ้าสามหำนะครับ
อ้าวเปลี่ยนแล้วบอก
อันนี้สมัย
พระเจ้าสามหำนะครับพระเจ้าสี่หำนะครับ
โอ้ไม่ใช่ครับแปดหำครับ นี่แหละครับคนตลกมากเลย
มีคน
นั่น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  นู่นเนี่ยนู่นเนี่ยนู่นเนี่ยนี่คือไก่ตามห้องนะครับ
พระเอก
พระเอกตัวจริงครับสี่ได้ลูกเลย
จุ๊บมาโฆษณาหมิ่นมึงกด
เออครับเดินไปเรื่อยๆครับใจเย็นครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอามาก็อยากกินบักกอก
นี่แหละครับ นี่แหละรถตามองครับคนที่รักมากที่สุดครับ ซี เจ็ดสิบครับ แต่เป็นสองล้อนะครับ นี่แหละครับสีของแท้ครับเน่าๆแต่ยังไม่แต่งนะครับ วางขายได้ศูนย์โทรนะครับศูนย์แปด
ศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าสามศูนย์ห้าหนึ่งสองนะครับ
ครับโซสินใจติดต่อได้นะครับที่นี่ครับ
อันนี้ขายร้อยหนึ่งครับ
โอ้เก้าสิบบาท